ครับ มาสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้วันนี้วันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกค้าลูกค้าอ่าจังหวัดตรัง น่าจะน่าจะใช่นะใช่ไหมที่ว่าส่งประกับ ใช่ป่ะ
ตัง
ถนนทุ่งควร ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ส่งอ่าเบื้องต้นเขาบอกว่า ประกับเขาช็อต เขาเลยจะส่งมาให้เราก็เลยส่งมา
ของที่ถึง
ของเพิ่งถึงแกะพร้อมกันเลยเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงเราเลยต้อง ไปเป็นหลักฐานก่อนว่า เพราะเมื่อก่อนเราเคยแกะมาแล้ว มันแตกมันแตก เคยเคยลูกค้าเคยส่งอะไรส่งอะไรมาแล้วมันแตกพอมันแตกแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเราไงเราก็เลยเขาหาว่าเราทำเราก็เลยต้องถ่ายคลิปไว้ ไม่ได้มีอะไรหรอกแค่ save โอ้โหนี่เขา
มีเงินไหน
แปะกันกันกิ้งอีกนะนี่นี่โอเคจำจำแปะกันกิ้งอีก เดี๋ยวกล่อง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 เก็บไว้เดี๋ยวไว้ส่งกลับ ดูที่มีรอบนี้มีกี่เม็ดเนี่ย
มามา
นะ เกินห้าเม็ดโดนจับนะ วัยรุ่น เกินห้าเม็ดโดนจับนะโอ้โหเนี่ย หายแล้วสิบเม็ดมาทำไงวะเนี่ยโดนจับนะตำรวจมาป่ะวะ ดีอะ น่าอาการยอดฮิต เรื่องนี้น่าจะจิบจิบแต่นะเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนอ่ะดูก่อนเบื้องต้น เดี๋ยวเรา เบื้องต้น เดี๋ยว อ่าตัวนี้ จิ้มให้ดูหน่อยวะ
ของตรงนี้เลย
อ่าเบื้องต้น นี่ส่องข้างบนนี้เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมรอยไหมเบื้องต้น ตัวนี้ ไม่ต้องจิ้มแล้วเอาไปจิ้มละเอียดกันทีเดียวอ่าเบื้องต้นตัวนี้ ตัวยอดฮิตตัวเจ้าประจำอ่าน่าจะเกิดมาจาก อ่า อาการล้างรถแล้วน้ำเข้าหรือหรือลุยฝนมาชื้นแล้วก็ ในขณะที่ไอ้น้ำมันเกาะตามแผงน้ำมันไม่ได้เข้าอาการนี้น้ำไม่ได้เข้า อาเกิดมาจากความชื้นล้วนๆอย่างเช่นอ่ามันก็เหมือนเวลาเราแก้วใส่น้ำแข็งอ่ะความชื้นอยู่ข้างนอกอ่ะประมาณนั้นแหละเกาะแบบนั้นแหละแล้วพอเราจังหวะไปเปิดรถเนี่ยมันมาชื้นเกาะอยู่ตรงไอ้ตัวที่มันช็อตเนี่ยมันก็เลยเปี้ยก็จบข่าวไป อ่าคราวนี้เราก็จะมาไอ้เหี้ย โอ้ย อ่าอ่าก็ ลองดูลองดูจิ้มดูเบื้องต้นจิ้มจิ้มอ่า อันนี้ดูก่อน จิ้มเพื่อดูว่าอ่ามัน มีอะไรรัดมีอะไรขาดตอนไหม อ่าปุ่มนี้กับปุ่มนี้อ่าใช้งานได้ อ่าใช้ได้ อ่าใช้ได้ อ่าปุ่มนี้ใช้ได้ อ่าปุ่มนี้ใช้ได้อ่าตัวนี้ไม่มีฝั่งนี้จะไม่มีฝั่งนี้ อ่า อันนี้เราก็ ซ่อมให้เรียบร้อย ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแต่คราวนี้เรา จะไม่ได้เทสเพราะว่าเราไม่มีรถจะเทส แต่ มันน่าจะหาย แน่นอน อ่าก็ลองเอาไปใส่ดูซ่อมเสร็จให้เรียบร้อย อ่าถ้าไปใส่แล้วใช้ได้ก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่ไม่ต้องไปซื้อใหม่อ่าหมื่นกว่าบาทชุดแผงประกับเนี่ย เบิกศูนย์หมื่นกว่าบาท อ่าโอเคเรียบร้อยเสร็จ พร้อมส่งก็แพ็ค ส่งกล่องเดิมกลับไป อ่าแล้วก็เขียนชื่อกันใหม่แปะครับเตรียมส่งกับไหนวะจังหวัดตรังได้นะครับ